ไม่เป็นไรนั่งนั่งนั่งใกล้ๆเอาเลยเอาเลยนะ ป้า ทำให้น้องมาร้องทำไมอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่
ป้า
ป้าหมอปลาค่ะ
อะ
ทำให้น้องมาร้องทำไม
ไม่ได้ทำเลยค่ะ
นั่นน้องมาร้องอยู่เนี่ย
ก็นี่แหละพระก็รู้เรื่องดีนะอะไร
อืม
ป้าครับป้าป้าปลอบน้องมาเลยป้าทำให้น้องมาร้องอ่ะป้าปลอบเลย
กับอะไร หยุดนะไม่ต้องร้องโอเค
เอา
เงียบเลยค่ะ
ปลอบแค่นี้
ร้องกว่าเดิมอีก
อ้าวน้องมาร้องอ่ะ
เงียบเงียบเลยค่ะไม่ต้องร้อง
ป้าบังคับให้หนูหยุดร้องทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วเราจะร้องทำไมล่ะ
เอาก็จะร้องอ่ะ
โอ้ย
ก็ป้าทำหนูนี่
นี่ทำเรื่องอะไร
ไม่รู้อ่ะ
อืม
โอ้ยไม่รู้ <laughs> ไม่รู้แต่ร้อง
เออไม่รู้แต่ร้อง
ป้าทำไม่รู้ตัวไง
โอ้ยแต่ง
เออ
ก็ป้าทำโดยอัตโนมัติอ่ะ
เรื่อง
เออ
ก็แต่งเรื่องเปล่าพูดโดยอัตโนมัติน่ะ
โอ๊ย ไม่อยากไปใกล้ป้าแล้ว
ป้า ป้าฟังเมื่อกี้น้องมันอยู่ใกล้ป้าพอป้าพูดสองคำอ่ะน้องขยับเลยอ่ะ
เออ
แต่งเรื่องนะ
อืม
เพราะอะไรรู้เปล่า ปากเรามันเหม็นเกิน
ปากคุณยิ่งเหม็นระเบิด
อืม
ป้าไม่ปลอบหนูเลยอ่ะ
อ่ะอยู่หยุดเงียบนะ
อืมอืม
ไม่ต้องร้อง
ป้าสงสารหนูไหมเนี่ย
เออดีสงสาร
อืม
เออ
ก็เอาเงินคืนเขาไปดิ
เออ
เงินอะไรล่ะ
โกงเขามา
ไอ้ปากพูดอย่างนี้ตายโดยอัตโนมัติ
อืมอืม
อ่ะแล้วถ้าไม่คืนเขาจะหายได้ไงอ่ะ
อ่ะ
อืม
ปวดหัว
ถ้าไม่คืนแล้วเขาจะหายร้องไห้ได้ยังไงคะ
อืม
เขาหายโดยอัตโนมัติ
เออ
ถ้าเงินใช้ไปหมด
ของเขา
ยังไม่หายเลย
แล้วก็เอาทองคืนเขาไป
เฮ้ยกูเอาเงินขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ได้ปากพูดอย่างนี้ก็ตายเร็ว
ป้า
อืม
มึงพูดกันเมื่อกี้เมื่อกี้นะ
ป้าเคลียร์กับพี่โป้เลยโป้ร้องทำไมล่ะ
ไม่ต้องมาพัด เดี๋ยวพี่โนดมาจริง
ป้าเคลียร์กับหนูเลยป้า
เออเออ
ขอขอที่
ทำหนูอ่ะ
เออ
ทำเรื่องอะไรอะ
ถ่ายรูปให้หนู
ฮะ
ทำเรื่องอะไร
เออ
โอ้โหป้าพูดอย่างนี้ก็คนร้องไห้อยู่ได้ไงเนี่ย
เออ
แล้วร้องทำไมล่ะ
อ้าวป้าไปทำ
เดี๋ยวก็ตายโดยอัตโน
ป้าไปทำอะไรให้พี่โป้ร้องไห้ล่ะป้า
มัติ เจ๊ เจ๊ดูมันพูดนะเหม็นปาก
ป้า
เออ
เขาว่า
ปากอ่ะ
แล้วเอาแล้วเราเราเหม็นจริงๆหรือเปล่า
พูดกันอย่างนี้นะ พระก็จะจัดการ
เออเหม็นจริงๆหรือเปล่า
พระแอบพูดกับเราเลยนะรัตนาใจเย็นๆ
เดี๋ยวพี่โป้อย่าจะเพิ่งอ้วกนะลูกเก็บไว้ก่อนลูก
ให้เรา
ไม่ต้องกลัว แบบ
เนี่ยเจ๊หัวเราะแล้วไหม
หัวเราะ
ขอถุงหัวเราะเลย
ยังไม่เรียบร้อย
เนี่ยหัวเราะทั้งน้ำตาเห็นไหมนั่นน่ะน้ำตาเขาไหลอยู่น่ะ
นี่แหละพระก็สาปแช่ง
เออเอาเอาโอ้ยฉันแทบจะอ้วกแล้ว
เขาจะอ้วกแล้วป้า
เออเออเออ
ป้า เขาอ้วกแล้วเนี่ย
ไม่ต้องมาเลี้ยงนะเดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติหรอก
เออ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 เร็วเร็วอ้วกแล้วเร็วเร็ว
อ้วกแล้วอ่ะเจ๊ ป้าเอาถือไว้เดี๋ยวอ้วก
เขาจะอ้วก
เออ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 เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวอ้วกจริง
เดี๋ยวได้ลง
ไม่คอนเทนต์ละเดี๋ยวอ้วก
เดี๋ยวก็หายมันก็หาย
ป้าทำเขาร้องไห้ป้าทำ
ป้าหนูทั้งร้องไห้ทั้งจะอ้วกแล้วนะเนี่ยตอน
จะมันก็มี
เออ
เนี้ย
ก็ตายไปเลยสิ
เออ เออ
โอ้ย
ชีวิตจริงนะพระรู้ดีนะ
ทำไมเจ๊เช็คเขาตายอย่างเงี้ย
อืมทำไมอย่างเงี้
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ยป้า
พี่
ไปปลอบน้องกันหน่อยน้องขอร้องไปปลอบน้องหน่อย
เออ
โอ้ย
ไปปลอบน้องมาหน่อย
โอ้ยเราไม่ได้ทำเขาร้องเลยนะ
ก็ป้าทำให้ปากเหม็นไม่เข้าจมูกเขาก็ร้องอ่ะ
เนี่ย
แล้วมาอยู่มาอยู่บ้านกูกันอย่างนี้วะ
เออ
ป้าขอเอาเสื้อมาเช็ดหน่อย
ป้าต้องรับผิดชอบนะ
ขอเอาเสื้อมาเช็ดน้ำตาได้ไหม
เออ
โอ้ยพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติหรอก
ป้าไม่น่ารักเลยอ่ะ
เออ
คุณไม่น่ารักเลยมาอยู่บ้านฉันอย่างเงี้ย
ป้า
เอา
รับปีโป้ป่าถอดเสื้อให้เขาไปเช็ดน้ำตาสักหน่อยนึง
ไปถอดเสื้อเขาลงไปเถอะ
เออ
เอา
เออแค่เสื้อตัวเดียวห่วงเขาทำไมอ่ะ
ถอดกางเกงก็ได้เช็ดได้เหมือนกัน
เออเอากางเกงก็ได้อ่ะเอาเสื้อไม่เอาเอากางเกงอ่ะ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายจริงหรอก
เออ
เอา
ไอ้แต่เสื้อป้าว่ายังจะดีกว่ากางเกงนะถ้ากางเกงนะเดี๋ยวก็จะลำบากนะ
เสื้อตัวนั้นที่ไหนเรา
เขาเพิ่งจะออกจากห้องน้ำมานะ
เราเป็น
ป้าล้างตูดยังเนี่ย
คาทอลิก
อืม
โอ้ยเราเป็นคนเรียบร้อยนะ
อืมอืม
อ๋อ
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุงพระสงฆ์ทำกางเขนให้หมดเลย
อืม อืม
เหรอไม่เชื่อ
เอาจริง
เอาเคลียร์ก่อนป้าไปทำอะไรน้องร้องไห้เนี่ยถามจริง เนี่ย
สารภาพมานะ
เออ
ไม่ได้ทำนะร้องจริงๆเดี๋ยวคนก็มาแอบยิงหรอก
เขาร้องจริงๆอะสิป้าไปทำอะไรอ่ะ
ก็ป้าปากเหม็นจนหนูจะอ้วกอ่ะ
เออคุณยิ่งยิ่งกว่าระเบิดอีก
เออ
โอ้ย
ปากอ่ะ
นั่งหาศาสตร์เดียวแล้วเนี่ย
เออ
อ่าแต่งเรื่องอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายจริงๆนะ
เออเออเออ
เราศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโน
ได้หนูกั้นหายใจได้
เออ
ป้าโอนหนูหน่อยสิหนูให้โอแล้วเนี่ยไม่ได้
หืม
อืม
ให้ด่านะ
แล้วมึงมาพูดอย่างนี้กูยังไงล่ะ
เออ
เอ้า
เออกู
โอ้โ
เอา
เป็น
ห
ชีวิตกูจริงกูเป็นพยาบาลนะ
น้ำตาไหลย้อนกลับแล้วเนี่ยป้า
อืม
อ่า
ทำอย่างเงี้ย
พระสงฆ์บอกให้ตายไปเลยนี่มันร้องอย่างเงี้ย
ป้าโอนหนูหน่อยเร็วโอนหนูเศร้า
อืมอืมอืม
อ่ะ
นะโอ้
เอาเงียบโอเค
ป้าโอนหนูนะหนูเสียใจมากเลยป้าโอนหนูหน่อย
เราเป็นพยาบาลนะชีวิตจริงพระบอก
อืมอืมอืม
เสียใจมาก
รู้อะไรดีๆนะเดี๋ยว
นะโอโออีโออี
พระสงฆ์ก็จัดการคน
เออโอ้
ป้า
ประเภท
ก็เลยป้า
ปลอมหนูอีก
นั้น
โอ้โอ้ปลอบ
ป้าปลอมหนูอีก
ปลอบใจน้องหน่อย
เอา
แล้วมาตบมือทำไมล่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลยสะกิดเนี่ย
เอาจะไม่ทำอะไรเลยเนี่ยโอ้โหเขา
โอ้หน่อย
สกิที่เหี้ยไง
ป้าก็พูดอะไรที่มันเกินจริงๆเนี่ย
เอา สะโอโอหนูหน่อยเร็วโอหน่อยเอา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 
อืมเร็วๆอ๋อแล้วป้าจะสับอะไรครับ
อ้าว
ให้ป้าโอ้ไม่ได้ให้ป้าไปสับเขา
คุณเป็นใครมานั่งสั่งสอนท่านในบ้านเนี่ยพระสงฆ์ก็
เอ อ
ป้า
ทืบเลยโอ้ย
ป้าต้องแสดงความจิตใจดีของป้าออกมาเนี่ย
อืม
อ่ะเป็นคนดีเงียบนะคะ
นะคนมองอยู่ โอ้โห
อืม
โอเค
บังคับกันชัดๆเลยเนี่ยไม่ได้โอเลย
เออ
ตาย
บังคับให้เงียบเนี่ย
ก็ปากอย่างนี้เนี่ยพระสงฆ์บอกว่าจะให้ตายเลยอ่ะ
โอ้
เออ
นี่อุตส่าห์ร้องไห้ออกมาเลยนะ
ศักนินรัตดาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาสายลุงพระสงฆ์บอกไม่ต้องรัตนา
นี่เขาร้องไห้
อืม
ใจเย็นๆนะ
จะอ้วกจริงด้วย
เป็นเพราะกินปากเจ๊อะ
เออ น่ะ
กินตัวมึงอะแหละ
เออเห็นไหมเห็นไหม
พี่โนดกูพูดหมดเลยนะ
เนี่ย น้องอาร์มพูดเรื่องจริงใช่ไหม
เป็นเพราะกินปากเจ๊ทำไมเจ๊เป็นคนนี้เนี่ย
เอออ้าว
มึงเป็นคนอย่างนี้มายืนบ้านกูทำไมอ่ะพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
ฮะ
สรุปจะโอไหม
เหม็นหรือไม่เหม็นนะ
จะโอไม่โอ
ไม่โอ้
ไหน
เนี่ยพี่คนนั้นน่ะเขาอ้วก
อ้าว
พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายพระสงฆ์บอกเงี้ย
อ้วกเลยเหรอเฮ้ยป้าทำไมป้าพูดตรงนี้แล้วเขานู้นเขาอ้วกเลยอ่ะกินไปถึงทางนู้นเลยอ่ะ
เจ๊มันแต่งเรื่องนะก็ได้กินตัวมันเองแหละ
นู้นน่ะ นู้นน่ะเขาอ้วกเลยอ่ะ
ไปอ้วกแล้ว
ตายแล้วเอาเอาเอา
ไปอ้วกอีกเลย ไปอ้วกให้ตายเลย
ป้าเชื้อแรงขนาดนี้เหรอป้า
หนูอดทนมากเลยนะรู้ไหม
จับคอเมื่อกี้ขโมย
เออป้าเชื้อแรงมากเลยอ่ะ
ป้า
แต่งเรื่องกันทั้งนั้นน่ะเดี๋ยวก็จะตายกันโดยอัตโนมัติพระสงฆ์พูดกับเรามันอย่างนี้เลย
ป้าทำอย่างนี้อันตรายนะเนี่ย
เธอเป็นน้องมโนดที่รู้เรื่องกันดีนะในบ้านเป็นยังไงอ่ะคนบ้านใต้รู้เรื่องกันหมดถือปืนกันแล้วเนี่ย
เอา
โอ้โหดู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 ท่านั่งพี่โป้ก็ดูท่านั่งนี่
โอ้ก็ไม่โอ ดูสิ
แหมคุณนายจริงๆเลย
นั่งเรียบร้อยเลยสิ
เออเออ
มึงไม่ต้องมาสอนกูนะ
แหม
เอาป้าขา
เออไม่ต้องมาป้าขาเรารู้ชีวิตจริงนะ
เออ
ทำไมอะโอก็ไม่โอหนู
นั่งแบบธรรมดาบางทีเป็นยังไงมันนั่งง่ายไหม
เออโอ้หนู
พอเอาขาขึ้นอย่างนี้นะ
เอ้าหนูเสียใจ
แล้ว
ศักนิน
แล้วเนี่ย
เวลาเขาจะลุกเดินนะเส้นเอ่อเลือดเขาไม่เดินไง
รัตดาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
เออ
ป้าถึงไม่ให้อยากให้เขา เอาไปป้าอย่างนั้น
อ่ะโอ้หนูหน่อยป้า
ไม่โอ้รัก
อุ้ยเหม็นน่ะ
เอาป้า
เอาเจ๊ทำไมเจ๊ปากเหม็น
หันไปทางนู้นก็ได้
เออ
ไปตายกันเลย
ไม่โอบก็หันไปทางนู้นแหละ
มึงไม่ต้องมาสั่งกูนะ
เราหันคุยกันคนละด้านดีกว่า
ก็ไปเลย
เออ
จะได้ไม่ลำบากจะได้ไม่
มึงก็จะ
อืม
อ้วกด้วย
ตายพระสงฆ์บอกให้ตายกันไปเลยพวกนี้ไม่ใช่ชีวิตจริงนะ
เออ
อ้าวกั้นหายใจอยู่ปะ
เจ๊ไม่ทำอย่างนี้เนี่ย
เขากั้นหายใจอยู่เขาบอก
อืม
เขาจะเขาจะช็อกอยู่แล้วนะเนี่ย
เออใช่เปิดช็อปไปเนี่ยเจ๊
อืม
เห็นไหมเขาพัดเขาพัดเพราะอะไรรู้ปะไม่ได้ร้อนนะเขาพัดไล่
เออ ไล่กินปาก
ใช่
โอ
ถ้าไม่พัดคือมันก็จะฟุ้งอยู่ตรงนี้
้
มึงไม่ต้องมาแต่งเรื่องนะชีวิตจริงกูเป็นพยาบาลมึง
โอ้
อืม
เป็นอะไรแล้วพระสงฆ์ก็สั่งเลยเขาสับเลยนะทำให้
อืม
ป้าป้าทำอย่างนี้ดิ
เราเห็นหมด
อืมอืม
ไม่ต้องมาสอนนะ
ทำอย่างนี้เลย
ปากสักกระเบือ
เออ
ป้าลองทำ
ทำกิน ทำกินตัวเองใช่ไหม
แล้วก็สลบไปเลย
อืม
ป้าลองพิสูจน์ดูเร็วจะได้รู้ว่าพูด
ชุบค่ะ
เออไม่ให้สับไม่ให้สับไม่ให้สับ
จริง
เจ๊
เจ๊ไม่ต้องไปสั่งนะมันร้ายนะเนี่ย
อืม เออก็เนี่ย
อืม
น้องอามลุกไปเองยังไม่ได้สั่งอะไรเลย
เจ๊เขาอยู่บ้านเขาก็เรียบร้อยนะ
เออไอ้แล้ว
เดี๋ยวมึงก็เดินหนีกันอีก
อืม
รักเจคนเดียวเลย
เออ
ใช่ไหม
กูรู้ตัวดีนะอะไรคืออะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรอะ
ไม่ต้องมาถามหรอก
อะไรอะ
อืม
มันให้มึงตายเลย
อะไรอะ อะไรอะอะไรอะ รัตนา คุยกับใครอะ คุยกับใคร
คุยกับคน
คุยใครอะ
ไม่มีตรงนั้นไม่มีคนเลย
ก็นี่ไงไม่ใช่คนน่ะ
เชิญ เชิญมา
เอ้าแต่หนูเป็นลูกป้านะ
อ้าวโอ้
คุณตีนเนี่ย
ป้าทำเขาอ้วกเลยน่ะตายอะแล้ว
ป้าเขาอ้วกจริงๆนะเนี่ย
เอาเจ๊เขาอ้วกอ่ะ
งั้นป้าหยุดพูดก่อน เผื่ออะไรจะดีขึ้น
อืม
เอาป้า เขาหายดิ เขาหายแหละ
อืม ปัดคือโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
พระสั่งสอนเรา
โอ้ย
เฮ้ยดูดิ
เออ
ดีใจ
เออ
พาคุยกับป้าทุกวันเลยใช่ไหม
ไปละ อืม
ใช่ไหมคะ
แน่นอนเราเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจ
พาใส่แมสไหมเวลาคุยกับป้า
กูไม่อธิบายมึงฟังหรอกนะ
พระใส่แม่ไหมโอ้โห
น่าจะใส่หลายชั้นอยู่นะ
เออ
ล้อเล่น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 
อืม
ชีวิตบ้านเรานะศักดิ์ในรัตดาวัฒนาดานในมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
อืม โอ้
พระสงฆ์สั่งให้พูดอย่างนี้เลยนะความจริงบ้านรัตนาเป็นอย่างนี้นะ
อืม เหรอ
เขาอวยพระพรหมดเลย
อืม
ป้าจ๋า
คนที่พูดนั่นแหละหยุดพูดไม่ใช่บ้านฉันนะ
ป้าไปว่าเขาทำไมเล่า
เออจริงแบบป้าเนี่ยพี่แบมเขารำคาญแล้วเขานอนไม่ได้เลยพี่แบมอ่ะเขาบอก
ก็เป็นหวัดอยู่ด้วย
เสียงป้าด้วย
เจ๊แล้วมันมาอยู่ในบ้านหนูได้ยังไงล่ะ
พี่แบมเขาไม่ค่อยสบายคอเนี่ยเป็นหวัดเสียงไม่มีเนี่ย
เฮ้ยไม่มีสิทธิ์เลย
ที่แรกไม่ได้เป็นแบบนี้ป้าก็บีบคออ่ะ
อ้าว
วานอ่ะใช่นอนนอนอยู่มากระโดด
เอาทำไมป้าไปบีบคอพี่แบมทำไมล่ะ
โหกูจะไปบีบมึงได้ยังไงเราก็ไม่รู้จักมึงเลย
เนี่ย
อีสัตว์อีสัตว์
โอ้ยไม่เอาไม่ด่าทำไม้ล่ะ
โอ ย
อุ้ย
โอ้ยป้าแพ้ท้องเหรอ้
โอ ย
กูเป็นพยาบาลนะชีวิตจริงอ่ะศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสลุ
แพ้ท้องเหรอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะจ๊ะใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้น
ป้า ป้ารักหนูไหม
คนไหนสมัครได้จริงขวามือแล้วลูกตัวเอสสามารถกดเลยสติ๊กเกอร์ได้นะจ๊ะอีโมจิอย่าเกินสามตัวนะ
อืม ชีวิตจริงอะพระสอนเราดีๆนะ
หกเมษายนนี้นะคะอย่าลืมเสือเพ่นนะคะ
เรารู้เรื่องดีหมดในบ้านอะไรเป็นอะไร
ป้า
เข้า
ยังไง
เมเจอร์ทุกโรงภาพยนตร์หกเมษายนนี้นะคะอย่าลืมไปอุดหนุนหนังไทยเราเนาะ
ป้าเขาอ้วกอีกแล้วอะ ป้าเขาอ้วกอีกแล้ว
จากพี่พศ อานนท์นะคะ ถ้าไม่สนุกเอาหัวป้ารัตนาเป็นประกันเลยนะจ๊ะ มีอะไรมาหาคุณรัตนาได้ที่บ้านหมอปลาเลยนะจ๊ะ
เนี่ยเจ๊ก็พูดดีหมด
เอาหัวเป็นรับประกัน
อืม
คนจริงจังเรื่องเต็ม
ต้องให้ต้องให้ได้หนึ่งร้อยล้าน
แล้วก็มาตัดหัวนี่ซะ
นะ เออ
ถ้าไม่สนุกอ่ะ ตัดหัวแล้วเอาไปขาย
เจ๊มันดำเนินเรื่องแบบโอ้โห
ถ้าไม่สนุกก็
อืม
พี่
ตัด
อืมอืม
โนดพี่ดนัยพี่ศักดินรู้
หัวทิ้งซะ
เออ
เรื่องหมด
อืม เรื่องหมด มียิ้มนะ
ถ้าไม่สนุกเอาตัดหัวเจ๊ต้อยทิ้งเลยหัวเจ๊
นั่นแหละเขาตัดมึงกันแล้วนะ
อืม
ถ้าไม่สนุกเอาหัวรัตนา